สวัสดีสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับ พบกันเป็นประจำนะครับพจน์กับเซียนเฒ่าเนี่ย วันนี้ มาใน รูปแบบรับมือเซียนเฒ่า V2 นะครับ เป็นคลิปที่2เริ่มขึ้นแล้วครับผม ไปครับ เซียนเฒ่าก็ต่อตัดหน้ามาทันทีนะครับขึ้นไปใหม่ครับผม ขึ้นไปใหม่ เซียนเฒ่าก็ขึ้นมาสายกลางเราขึ้นไปเลยครับ ปีดซ้ายไปเลยครับ หรือว่าเซียนเฒ่าจะ เอาขึ้นมาแล้วครับ เข้ากินนะครับผม เป็นหมากโจรแล้วครับผม โจรเข้ามุมเลยครับผมไปขึ้นไปครับผม ขึ้นไปอีกครับผม ขวาแล้วครับ เข้าไปเลยครับผม เรียกว่าสายลุยนะครับหมากโจรสายลุยนะครับผม เซียนเฒ่าขึ้นมา หวังจะกินฟรีนะครับแต่เราก็มีแผน ล่วงหน้านะครับผม เซียนเฒ่ากินฟรี ส่งให้กินนะครับผม ให้กินอีกตัวครับ ให้กินอีกตัวหนึ่งครับ3ตัวส่งท้ายกันมาเลยครับ กิน1 2 3จอฮอตเลยครับผม แม่ ก็ นับว่าลงตัวพอดีนะครับ ไอ้ครับหมากเหลือ3 4ครับผม ก็คงจะเข้ากินไปเลยครับ1ตัว ทีนี้ ลบไม่ให้กินนะครับลบไม่ให้กินกดท้ายเลยครับผม กดท้ายเซียนเฒ่าไม่มีตัวเดินแล้วครับผมนอกจากเข้ามุมนะครับ จะเข้ามุมเท่านั้น เราก็เดินขยับตัวล่างขึ้นไป1ตัวครับ เข้าไป1ทีครับ เซียนเฒ่าต้องเส้นสักตัวแล้วครับผม เส้นตัวนี้ไปเลยครับผมกินเข้าไปเข้ามุมทันที เซียนเฒ่าเดินขึ้นมาเราก็ต่อเลยทันทีครับ ไม่รีรอครับต่อเลยครับผม ขึ้นมาเราก็จะกักครับถ้าขึ้น มาทางขวาเราก็จะไล่กินเลยครับผม1ตัวก็ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม ถ้าชอบใจนะครับผมก็ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับกระดานหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ